ไป เดี๋ยวไปพาไปชมอีกที่หนึ่ง ก็ถึงแล้วครับ ถึงที่จุดชมวิวแล้วนะครับ ตัวนี้เกือบถึงกลางเขาแล้วนะครับ นู่นเลยครับ จุดข้างบน ข้างบนนู่นจุดชมวิวนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูกัน แต่ ตอนขึ้นอาจทุลักทุเลสักหน่อยเด้อ เพราะนานๆ ขึ้นทีหนึ่ง เกือบ 2 ปีก็ว่าได้นะ ที่ได้ขึ้นนี้ ถึงแล้วครับ ถึงจุดหมายปลายทาง เห็นหมู่บ้านนะครับ นี่ ไอ้โซนที่เห็นอยู่นี้ เป็นที่ทำกินของพี่น้องประชาชน ที่นี่ที่ผู้คนเห็นเป็นหมู่บ้านทับทิมสยาม 05 ของพี่น้องประชาชน นี่แหละครับ ในหมู่บ้านมีอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ใครอยากที่จะมาเที่ยวก็มาได้นะ ก็เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่ง โซน เดี๋ยว โซนนู้นก็เป็นประเทศกัมพูชานะครับ นู่น ที่มันยาวๆ พู้น นั่นแหละ ตะเข็บชายแดน ไอ้โซนนู้นก็เหมือนกัน แต่ไอ้โซนนี้ก็เป็นเขตไทย สถานที่นี้เป็นที่หมู่บ้านเขาช่องแคบ ก็นี้ก็อีกหนึ่งหมู่บ้านที่อยู่ติดชายแดน ไอ้โซนนี้ก็เป็นทางเข้าหมู่บ้าน อยู่โซนนี้ก็ โซนนี้ก็ไปตะเข็บชายแดน ก็ไม่มีนะครับมากหรอก ก็ตามรูปที่เห็นนี่แหละ ใครอยากจะมาเที่ยวก็มาได้นะ ที่นี่ต้อนรับทุกๆ ท่าน ทุกๆ คนมาได้นะ ก็เราก็แค่นี้กันนะ บ๊ายบาย